รับซื้อสูงสุดเหรียญละ หนึ่งพันสามร้อย บาท มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้ลองมารับชมกันดูนะครับ ก็ผมจะทำคลิปสั้นๆ แนะนำข้อมูลเหรียญนะครับ เหรียญแรกให้ดูกันก่อนเลยนะครับ เหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เหรียญนี้พบเจอบ่อยนะครับ จำนวนการผลิต หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญ ราคารับซื้อสภาพผ่านการใช้งานเริ่มต้นที่เหรียญละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับ ดูแค่ปีพศขายได้เลย สองห้าสี่หก นะครับ น่าเหรียญห้าบาทนะครับ อีกเหรียญหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ให้สังเกตก็คือเหรียญสิบบาท ตัวติดผลิตน้อยนะครับ เหรียญสิบบาท สองสีนะครับ ก็สามารถพบเจอได้จริงๆในระบบหมุนเวียนนะครับ แต่ว่าในคลิปเนี่ยเป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานที่มี เอฟ ซี ส่งมาขายนะครับ เหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งนะครับ สองห้าสามหนึ่ง รับซื้อทุกสภาพ ใครที่เจอแบบเก่าๆนะครับ สภาพผ่านการใช้งานเก่าๆ ก็จะรับซื้อ อ่า เริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าใครมีสภาพไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าเป็นปีสามหนึ่งแพ็คเขียวแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบบาท แต่ว่าจะต้องเป็นปีสามหนึ่ง ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งาน หรือว่าเป็นแพ็คเขียวนะครับ ก็จะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ หนึ่งพัน จนถึง อ่า หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หลักๆเลยนะครับ คลิปนี้แนะนำสองเหรียญก็คือเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็เหรียญสิบบาท ปีสามหนึ่งนะครับ รายการรับซื้อเพิ่มเติมสามารถรับชมข้อมูลได้นะครับ ทุกช่องทางของผมนะครับ